องอาจย้ำปากท้องประชาชนจำเป็นกว่าเรือดำน้ำ แนะอนุกรรมาธิการพิจารณาใหม่หลังได้รับข้อมูลรอบด้านมากขึ้น วันนี้วันที่ 24 สิงหาคม นายองอาจคล้ายไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคและประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่ประธานคณะอนุกรรมการคุรุภัณฑ์ จะยอมถอยเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ทบทวนการจัดซื้อเรือดำน้ำว่า เป็นเรื่องที่ดีที่ประธานคณะอนุกรรมาธิการคุรุภัณฑ์ จะยอมถอยเรื่องนี้ เพื่อพิจารณามติการจัดซื้อเรือดำน้ำใหม่ แต่แทนที่จะส่งเรื่องไปให้คณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณชุดใหญ่พิจารณา ประธานคณะอนุกรรมาธิการควรเรียกประชุมคณะอนุกรรมาธิการ เพื่อพิจารณาลงมติเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำใหม่ ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าหลังจากคณะอนุกรรมาธิการ ได้ฟังข้อมูลรอบด้านมากขึ้นทั้งจากในสภาและนอกสภา ก็อาจมีมติที่แตกต่างไปจากเดิมได้ เพราะที่ผ่านมาอาจจะฟังจากหน่วยงานที่ขอรับงบประมาณ คือกองทัพเรือด้านเดียว ถึงความจำเป็นที่ต้องอนุมัติงบประมาณ ซื้อเรือดำน้ำในปีนี้ แต่เมื่อได้ฟังข้อมูลเหตุผลจากหลากหลายด้านที่มาจากนอกสภามากขึ้น คณะอนุกรรมาธิการก็อาจจะลงมติที่ต่างไปจากเดิมได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร กลับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากกว่า ที่คณะอนุกรรมาธิการเปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนของสังคม ไม่ใช่ฟังข้อมูลจากหน่วยงาน ที่ต้องการใช้งบประมาณแต่เพียงอย่างเดียว การส่งเรื่องไปให้คณะกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ ทบทวนว่าจะซื้อเรือดำน้ำหรือไม่ เท่ากับโยนภาระไปให้โดยไม่จำเป็น ควรทำให้จบในคณะอนุกรรมาธิการ ถึงแม้คณะกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่จะมีสิทธิทบทวนมติของคณะอนุกรรมาธิการได้ก็ตาม ส่วนที่ประธานคณะอนุกรรมาธิการคุรุภัณฑ์ กังวลว่าการลงมติเห็นชอบให้ซื้อเรือดำน้ำจะถูกโยงไปเติมเชื้อสถานการณ์การเมืองให้แรงขึ้น ควรเลื่อนการจัดซื้อออกไปก่อนนั้น โดยเห็นว่าการจะซื้อเรือดำน้ำหรือไม่ ไม่ควรไปผูกโยงกับสถานการณ์การเมืองที่มีการประชุมอยู่ในขณะนี้ ถึงแม้ไม่มีการซื้อเรือดำน้ำ การชุมนุมก็คงดำเนินต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย แต่ควรดูว่าการซื้อเรือดำน้ำในขณะนี้มีความเหมาะสม กับสถานการณ์และมีความจำเป็นหรือไม่ ซึ่งตนมองว่าการซื้อเรือดำน้ำในขณะนี้ไม่เหมาะสม และไม่จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะประเทศไทยกำลังมีวิกฤตเศรษฐกิจและสังคมที่มีผลกระทบจากโควิด -19 จึงควรใช้จ่ายงบประมาณเพื่อแก้ไขผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมที่เกิดจากโควิด -19 เป็นหลัก รวมทั้งขณะนี้ประชาชนแทบทุกภาคส่วนล้วนกำลังเดือดร้อน มีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก มีคนว่างงานเพิ่มขึ้น ธุรกิจ SME จำนวนมากกำลังอยู่ในภาวะดิ้นรนช่วยตัวเองอย่างมาก มีแนวโน้มจะไปไม่รอดสูง รอวันเจ๊ง จึงควรใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อช่วยเหลือดูแลเยียวยาประชาชน ให้เดินหน้าต่อไปได้จะเหมาะสมกว่า นอกเหนือจากนั้นขณะที่บ้านเมืองมีวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ภารัฐควรนำเงินไปใช้ให้เกิดการจ้างงาน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ก่อผลิตภาพทางเศรษฐกิจมากขึ้น มากกว่าไปซื้อเรือดำน้ำที่ไม่ก่อให้เกิดผลิตภาพทางเศรษฐกิจ และไม่จำเป็นแต่อย่างใด ขอยืนยันว่าการนำเงินไปใช้เพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ดูแลปากท้องประชาชน จะเป็นมากกว่าการซื้อเรือดำน้ำที่กำลังผลักดันกันอยู่ขณะนี้ ขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทบทวน ซื้อเรือดำน้ำอย่างจริงจัง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง